มาจ้ะพี่น้องวันนี้ก็จะพามาล้างเห็ดด้วยจ้ะ เห็ดที่เฮาหามาเนาะจ้ะเนาะล้างเห็ดแกงจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อจ้า ล้างเห็ดระโงก ก็สิแยกเนาะจ้ะเนาะระหว่างเห็ดระโงกกับเห็ดหนาแหลเห็ดกอ นี่เห็ดกอมันจะออกแดงจ้ะอันนี้เห็ดเพิงจ้ะเห็ดเพิงตับข้วยเด้อจ้ะเพิ่นเอิ้น นี่เห็ดกอนี่เห็ดหนาแหลเนาะจ้ะเนาะ ล้างแกง ล้างแกงร่วมเลยจ้ะ <laughs> มันนี้สิแกงเห็ด อุปกรณ์ล้างจ้ะใส่ฟอย อันนี้แนวล้างจานได้จ้ะพี่น้องอุปกรณ์ สิล้างออกง่ายจ้ะพี่น้อง สีขาวงามเลยล่ะจ้ะ ก็มาแช่น้ำเกลือเนาะจ้ะแช่น้ำเกลือแล้วเราก็ อันนี้ล้างเห็ดโดยเฉพาะด้วยจ้ะ